ในขณะที่กูกำลังกดอยู่ฮะ ปึ๊ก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  ไอ้นี่ก็เดินเข้ามา ตึ๊ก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 เรื่องนี้ดูไม่ได้นะคะ ดูไม่ได้ ดูไม่ได้ค่ะ กูก็สงสัยฮะ กูก็เลยถามแม่งว่า แล้วทำไมดูไม่ได้ครับ ก็มันไม่มีคนดู ไม่มีรอบฉาย ไม่มีรอบฉาย แต่มันมีในระบบนะครับ ไม่ค่ะ ไม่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 หมายถึงว่าไม่มีคนดูค่ะ ทางเราเลยตัดรอบออก พนักงานก็ขออภัยผมครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาครับ แล้วก็เดินออกมาเพราะว่าเรื่องแบบนี้โทษเขาไม่ได้ครับ มั้ง แต่มันก็น่าเศร้าแทนคนทำหนังจริงๆนะ ถ้ามีโอกาสเราก็จะดูนายนะเพื่อน ทิ้งมันเอาไว้ในวัยหนุ่ม มาแล้วครับผม ใบปิดแรกของภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ ตอนแรกกูนึกว่าเร็ว สองพันสิบแปด ตัวอย่างล่าสุด Deadpool and Wolverine มาแล้วครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะมันมีอะไรแปลกๆ ปกติเมเจอร์เขาก็จะเปลี่ยนปกไปตามหนังดังๆนะช่วงนั้นอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าครั้งนี้นะครับผมก็เปลี่ยนเป็น เอ่อ Deadpool and Wolverine เช่นกันนะ ปกติเขาก็จะเปลี่ยนข้างหลังแล้วก็ เอ่อ เอฟเฟกต์รอบๆตัวสัญลักษณ์ตัวโลโก้อะเออ แต่ครั้งนี้มันต่างจากทุกครั้ง เออ คือไอ <laughs> ไอตัวละครนะครับ มันเข้าไปในตัวโลโก้เลยอะแบบเข้าไปอยู่ในตัว M เลยอะแล้วคือถ้ามองเผินๆอะผมมองไม่ออกเลยว่านี่คือช่องเมเจอร์กรุ๊ปอะเพราะรูปทรงตัว M อะไรมันเปลี่ยนหมดเลยเนาะ อืม แต่ว่าถามว่าเท่ไหม เท่ครับผม แล้วก็ เอ่อ ตัวปกแม่งมีเดดพูลจับคำว่า N อยู่ด้วย เดดพูลเชี่ย ข่าวนี้น่ารักดีครับ ฮ่าๆ ไม่ได้มีอะไรนะ ล่าสุดครับผมทาง Netflix ได้ปล่อยตัวอย่างซีรีส์โรงเรียนห้ามรักมานะครับผม ไม่ใช่แค่พี่นาคสี่นะครับผมที่จะลง Netflix ในวันพฤหัสนี้นะครับผม แต่ก็ยังมีอ่าสิบแปดมงกุฎโตเกียวอีกเรื่องหนึ่งนะ มาแล้วหลังจากปล่อยตัวอย่างแรกไปได้ประมาณเจ็ดเดือนมั้ง อืม ก็ตัวอย่างใหม่มาแล้วครับผมกับตาคลีเจเนซิสนะครับผม โอ้โห คือผมอะไม่ค่อยคุ้นตา เพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นคนไทยในหนังฟอร์มนี้นะ แต่ว่า เออเราได้ปรับจูนกันใน teaser แล้วไง อ่า พอเรามาได้เห็นตัวอย่างเนี้ย เราก็เฮ้ย มันน่าดูมากขึ้นนะ หลังจากตัว teaser ที่เราคิดว่าเชี่ยมันห่วยแน่เลย แต่เรื่องเนี้ยมันพอมีหวังขึ้นมานิดหน่อย แต่ความรู้สึกว่ามันห่วยน่าจะยัง เออแต่มันก็ต้องมีอะไรที่น่าสนใจนะ ถึงทำให้ Warner Brothers เนี่ยเขาเอ่อยอมไฟเขียวให้กับอะไรแบบนี้แสดงว่าหนังเรื่องนี้อาจจะไม่กากก็ได้นะ เออ อย่างน้อยไปดูก็ไปดู ซี จี แล้วกัน เออ ก็ถ้าไปดูหนังก็ถ้าสมมุติ <laughs> เนื้อเรื่องมันแย่คือผมก็วางใจไว้แล้วส่วนหนึ่งนะ เออ แต่ว่าตอนนี้ไม่คิดเลยว่าผมจะเขาเรียกว่าอะไรอะเสียดายเงินอะเพราะว่าดูดูจากทุกๆอย่างอะตอนนี้มันโอเคหมดเลย แต่เนื้อเรื่องเด็กมาแล้วครับผมตัวอย่างอาคารคุมโปง Extreme นะครับผมซึ่ง มีความเดือดอยู่พอสมควรนะ เออ แต่ก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้น แต่ส่วนตัวคือน่าสนใจมาก เราต้องไปดูหนังเต็ม มาแล้วครับผมใบปิดใหม่สำหรับวัยเป้งนักเลงขาสั้นสองนะครับผม ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ซัดแม่งเลย <laughs> ในโรงภาพยนตร์ ทางเควินไฟกีครับผมได้ออกมาประกาศกับสื่อนะครับผมเรื่องเจ้า Eternal นั่นแหละ ว่าตอนนี้ทางค่ายอะครับผมยังไม่ได้มีแผน เออ สำหรับการสานต่อเรื่องราวของ Eternal ในเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นในเร็วๆนี้เราจะยังไม่มีทางได้เห็นเรื่องราวของ Eternal อย่างแน่นอนครับผม มาแล้วครับผมกับตัวอย่าง Joker Folie à Deux ซึ่งน่าดูมากๆ ในภาคแรกทำกูหดหู่ไปสักพักเลยนะ ซึ่งภาคนี้ก็คาดหวังอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรครับผมอวดเสื้อหลานมาเฉย ล่าสุดกูก็ไปดู เอส เอฟ มาแม่งแค้นเมเจอร์ชิบหาย กูบอกเลยว่า Deadpool สาม very good แล้วเดี๋ยวรีวิวให้ดู มาแล้วครับตัวอย่างใหม่ ปิดเกมล่า โอ้โห ทุกๆคลิปจะมีเขาเลยปะเนี่ย คืออัปเดตไม่พักเลยข่าวสารหนังเรื่องนี้ ดูด้วยครับ สืบสันดานที่หนึ่งในไทยนะครับ กุมขมับเลยกูเฮียไหนๆก็เข้ามาใน Netflix แล้วก็พี่นาคสี่ก็รับชมได้แล้ววันนี้นะครับผม
โอตะ มิอุระ นักมวยหนุ่มแดนอาทิตย์อุทัย เปิดซิงเล่นภาพยนตร์ หมู่บ้านโคโกโรก ผลงานการกำกับโดยป๋องกพลและนิกกี้ ณฉัตร ควบคุมการสร้างโดยพจน์ อานนท์ วางคิวฉายใน ห้า ธันวาคมนี้ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์
เชี่ย แม่งโคตรอึ้งเลย เชี่ย เชี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ขอบคุณสำหรับ หกร้อยยี่สิบสอง ซับสไครบ์ครับ